สวัสดีครับ นี้สิบเอ็ด เมษายนสองห้าหกนะครับก็อ่ะ อ่า อ่าสิบเอ็ดครับ ก็มีท่านผู้มาเยี่ยมชมนะครับเป็นน้องชายผมเองนะครับมาจากยโสเป็นปีแล้วครับไม่เคยมา ก็วันนี้ได้มาทำบุญด้วยอะไรด้วยก็เลยได้มาลงสวนสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านครับสวัสดี
<laughs> ครับผม
เอฟ ซี เสี่ยศักดิ์เกษตรรถขุดนะครับ
อ่า สายตรงเลยเป็นทางน้องชายเป็นทั้ง
ครับผม
เอฟ ซี
<laughs>
<laughs> ตอนนี้ก็ที่มาดูเป็นปีแล้วเปลี่ยนแปลงเป็นไงบ้างครับ
โอ้
ความเปลี่ยนแปลง
ก็มีความร่มรื่นขึ้นนะครับ แล้วก็ ปีนี้ก็ให้ผลผลิตนะครับ ที่สามารถนำไป จ่ายตลาดนำไปสามารถไปมีรายได้ได้นะครับ นี่นะครับ
นี่ครับวันนี้ก็มาตัดนะครับ เอฟ ซี มาก็แล้วให้ เอฟ ซี แบกเลยนะครับวันนี้ <laughs> ได้ชิมด้วยนะครับ
ครับ
ลองลองแบกมะพร้าวดูก่อนก่อนที่จะปลูกมะพร้าวนะครับตอนนี้ก็คือเอาของจริงเลย <laughs> ไม่ใช่ว่าพอปลูกมะพร้าวเอ้ยทำไมมันลำบากแท้ต้องแบกต้องอะไรครับสวนผมไม่ต้องแบกนะครับรถวิ่งได้ครับ
ครับ ครับ อันนี้ก็อยู่ที่การบริหารจัดการเนาะ
ครับ
ครับ ก็เป็นสวนอีกสวนหนึ่งที่น่าจะเป็นตัวอย่างให้กับเกษตรกรนะครับ ที่สนใจนะครับที่จะมา เยี่ยมชมนะครับ ทีนี้ก็เป็นแหล่งที่จะเป็นวิทยาทานหรือแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเรื่องของการปลูกมะพร้าวน้ำหอมนะครับ ที่ภาคอีสานเนาะ
ภาคอีสาน
ครับ
แล้วก็ไม่ใช่ว่าปลูกมะพร้าวน้ำหอมอย่างเดียวนะครับก็คือข้างๆนี้ก็จะมี หอยปูปลานะครับอยู่ในร่องแล้วก็จะมี ใบเตยมีผักหนามมีอะไรนะครับของกินเราก็ปลูกหลายอย่างเช่น ฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยวผมจะซูมมาดูนี่ครับ เก็บกินไปเรื่อยๆนะครับปลอดสารพิษด้วยนะครับผม
ก็เป็นเป็นเป็นสวนที่ ประทับใจนะครับ ประทับใจ
เปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยนะครับเนาะกี่เปอร์เซ็นต์ครับที่ที่มาไม่ได้มาเป็นปีเที่ยวนี้แต่ก่อนปีที่แล้วไม่ได้กินลูกเนาะ
เปลี่ยนแปลงไปเยอะ ครับครับ
ยังไม่ได้กินเลย <laughs> ปีนี้มาโห
ออก
เต็มต้นเลยครับนะมันอย่างไงครับ
เปลี่ยนเป็น ถือว่าเป็น สองสามร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแหละ
<laughs>
นะครับ
เออ
ลำต้นก็ใหญ่ขึ้นมีผลผลิตนะครับ
ครับ
สูงใหญ่ ว่าเป็นมะพร้าวที่ สมบูรณ์นะครับ ได้ทั้งรสชาติกลิ่น นะครับ เนื้อสัมผัสนะครับ
ครับ
ได้หมดเลยนะครับลูกเลิกอะไรก็
อืม
ใหญ่นะครับ นะลูกใหญ่
ทีนี้ได้อาจารย์มาชิมเนาะ
ครับผม
ปีนี้ รสชาติโอเคเลย
เยี่ยมเลย เยี่ยมมากนะครับ ชอบชอบ ชอบมากชอบ
<laughs> อย่างนี้ต้องมาชิมบ่อยๆแล้วครับ
ครับผม ชอบบรรยากาศนะครับ
<laughs>
นี่นะครับเนี่ยอย่างอย่างนี้นะครับ
ครับผม
นี่ครับ
อืม
แล้วก็ เป็นผลผลิตนะครับ สูงก็ประมาณแค่เลยข่าวนิดหน่อยนะครับ
นี่ครับอ่า
นี่ นี่นะครับ
ครับ นี่ก็เก็บไปสองสามรุ่นแล้วครับต้นนี้
นี่นะครับ รอยตัดนี่นะครับ
ครับ ครับนี่เห็นรอยตัดเลยนะครับ
เป็นเขาเรียกอะไรนะเป็น
อ่า ไอทลาย
ทลายเป็น เป็นเซงเซงมะพร้าวนะครับนี่
เป็นแซง แล้วแต่บางภาคก็จะเรียกภาคกลางก็เรียกทลาย
อืม นี่นะครับ
อ่าแต่ภาษาเขมรก็เรียกว่าเคลีย
นี่จริงๆก็สามารถเก็บได้นะนี่เห็นไหม
อ่า
เป็นตำลึงนะครับ
เป็นตำลึงนะครับ
เอาไปผัดเอาไปลวกจิ้มน้ำพริก
เออ
นะครับ สามารถเก็บได้นะครับ
วันนี้ก็แขกมาเยี่ยมเยียนก็หลายหลายสายงานนะครับ ก็ถือโอกาสทำบุญด้วยได้วิทยาทานด้วย
สวยนะครับ นี่นะครับเป็นผักผักน้ำนะครับ
ครับผักน้ำครับ ต้นสูงเลยนะครับต้นนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณสักเกือบเมตรเลยเนาะ
เม็ดได้เม็ดได้โอ้นี่ใหญ่มากนะครับนี่
<laughs> นี่ครับใหญ่มากเลยครับเท่ากับแม่โป้เลยครับ
อืม อันนี้ก็เอาไปรับประทานอาหารเป็นอาหารนะครับประกอบอาหารได้หลายอย่าง
อ่า จิ้มน้ำพริกก็ได้หรือว่าแกงส้มก็ได้
ครับอร่อย
แล้วก็ทำอะไรก็เรียกหมก
ก็เอาไปหมกไก่หมกหมูสามชั้น
อ่าหมกไก่หมกหมูสามชั้น
อร่อยนะครับ
อร่อยมากครับ
เป็นเขาเรียกปลอดสารพิษนะครับมีไฟเบอร์สูง
ไฟเบอร์ มีไฟเบอร์สูงครับตอนนี้เขาเรียกว่าผักหนามนะครับ
หากินยากแล้วล่ะ
อ่าถ้าไม่ปลูกเองก็จะหากินยากนะตามธรรมชาติครับเหมือนอย่างนี้ก็จะ
อ่า หา หากินยากแล้ว
ปลูกไว้นะครับนะ
นี่นะครับนี่เราตัด
นี่วันนี้ก็ถือโอกาส ให้ เอฟ ซี นะครับแบกมะพร้าวเลยครับวันนี้ <laughs> ครับ
ประมาณสี่ทลายเลยสามสี่ทลายนะครับ ไอ้นี่ทลายนี้น่าจะเป็นแบบรุ่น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 แรกรุ่นสองใช่ไหมครับ
ครับ
พวกทลายพวกนี้ที่ตัดนะครับ ไอ้ที่เกิดมาใหม่ๆนี่มี ประมาณ แปดถึงแปดลูกขึ้นอ่ะ ต่อทลายนะครับ
ใช่ใช่ใช่ ก็เหมือน
แต่รุ่นนี้ก็อาจอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็โอ้โหนะ
อ่าก็อันนี้ก็ประมาณอ่าหนักน่าดูเลยครับ
น่าดูเลยนะนี่ ครับ นี่เห็นไหมครับ
อ่า
นี่ก็ทำให้เกษตรกรก็มีรายได้ แล้วก็ยั่งยืนนะครับ
ครับ
อายุการเก็บเกี่ยวก็นานนะครับยี่สิบปีบวก
ใช่ใช่ใช่ถ้ารักษาดี
ครับผม
ต้องให้น้ำให้ให้ปุ๋ยทำระบบน้ำช่วยเขาด้วยครับตรงนี้
ชอบมากชอบมากบรรยากาศแบบนี้นะครับ ดูนะครับ
<laughs>
ท้องร่อง
นี่ครับท้องร่องก็จะมีเขาเรียกว่าผักตบชวานะครับ แล้วก็เอาขึ้นมาโปะบน
ว่า
หลังคันก็จะเป็นปุ๋ยต่อนะครับ เป็นปุ๋ยอินทรีย์อย่างดีนะครับ
เป็นปุ๋ยพืชสดอย่างดีบำรุงดิน
ก็ได้ลดต้นทุนเรื่องปุ๋ยเรื่องอะไรนะครับ
คิดที่ว่าทุกกระเบียดนิ้วเลยนะ
ครับ
เป็น
อ่ามีค่าหมดอ่ะ
เออนี่นะครับ
เออ
ในท้องร่องก็มีหอยปูปลา
ครับ
อ่ามีบอนนะครับนี่ผักน้ำ
เออ เออ
นี่นะครับผักน้ำ
ขยายพันธุ์แล้วครับอืม
นะครับมีใบเตย
เออ
นะครับ นี่หลายๆ โอ้นี่ผักน้ำก็มีนะนี่นี่นี่ออก ออกยอดใหม่นะครับนี่เห็นไหม
อ๋อนี่ครับ
อืม
นี่ครับออกยอดใหม่เลยครับตัวนี้
นี่มานี่นะ
ก็จะเก็บกินเรื่อยๆนะครับ เก็บกินก็ออกไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ
คือถ้าเราตัดก็ออก <laughs> ผักหนามไม่ต้องรอวันเดือนปีเกิดนะครับ <laughs> อยากกินเมื่อไหร่ก็มาตัดประมาณสักยี่สิบวันเนาะ
นี่ก็จะเป็นลักษณะเป็นอุโมงค์ต้นไม้นะครับนะ
ก็ได้กิน เป็น ใช่ อันนี้เป็นอุโมงค์ไม้ได้เลยนะครับ
แต่เวลาเราทำงานก็จะไม่ได้ตากแดดนะครับเหนื่อยเราก็นั่งพัก
อ่าตากน้อยมากครับ ครับผม
นะครับ นี่ก็คือเป็น บำเหน็จบำนาญนะครับในอนาคตที่
อ่า
เราสามารถสร้างเองได้นะครับ ไม่ต้อง
เป็นเงินเดือนคนชรา
ไม่ต้องพึ่งพารัฐนะครับไม่ต้องพึ่งพาภาครัฐนะครับ
<laughs> อ่า
เราสามารถออกแบบนะ เกษตรกรสามารถออกแบบวิถีชีวิตของตัวเองได้ อันนี้คือจุดเด่นนะครับ
ครับ
ไม่ต้องมีใครบังคับนะ
อ่า
นะ เหมือนต้นยางยางนายางอะไรที่ปลูกแซมอีกหน่อยก็จะโต
ฮะ
พวกนี้จะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันนะครับ ก็เป็นไม้ยืนต้นนะอนาคต อาจจะเป็นแหล่งน้ำมันหรือสามารถนำไปสร้าง บ้าน หรือโค่น แล้วก็แปรรูปจำหน่าย
อ่าผึ้งพาอะไรก็มาอยู่ได้
นะครับ สามารถทำได้หลายอย่าง
เป็นเรียกว่าอะไรนะวัฏจักรวงจรของป่าของ
ใช่ครับ
ของธรรมชาตินะครับ ตรงนี้ก็ เอ่อให้อาจารย์ ให้เขาคิดว่าถ้าใครจะทำเกษตรหรืออะไรก็ ลองแต่แต่อาจารย์ก็ทำเหมือนกันเนาะ
ทำครับทำ
อ่า เป็นทำคล้ายๆแบบนี้เลยครับ ก็ดัดแปลงไว้หลายๆอย่างไปรวมกันอยู่ตรงนั้นครับ
ครับ
ก็ก็ให้เขาคิดตอนท้ายแล้วกันครับ คลิปตอนถ่ายคลิปครับ
ครับผมสำหรับผมเองนะครับ ในเรื่องของการทำเกษตรเนี่ย มันเป็นทางเลือก และก็เป็นทางรอดอีกทางหนึ่งสำหรับเกษตรกรนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะเกษตร เป็นเกษตรทฤษฎีใหม่เกษตรผสมผสานนะครับ แล้วก็ประยุกต์มาเป็นเกษตรแบบโคกหนองนาโมเดลนะครับ ซึ่งก็จะมี เอ่อเป็นการบริหารจัดการพื้นที่ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ มีแหล่งน้ำ มีแหล่งปลูกพืช ยืนต้นปลูกพืชที่เป็น ล้มลุกที่เป็นอาหารหมุนเวียนในครัวเรือนนะครับ ผมคิดว่าเกษตรกรนะครับ หรือการทำการเกษตรเนี่ยสามารถ เลี้ยงชีพได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องไป เป็นลูกจ้างหรือ ไปเป็น ทำงานโรงงานอะไรได้ สามารถที่จะมาประยุกต์ใช้นะครับ แล้วก็มีวิถีชีวิตอยู่กับ ท้องไร่ปลายนานะครับ
ธรรมชาติ
ครับ ก็จะได้อากาศที่บริสุทธิ์นะครับ เพราะฉะนั้น
อืม
ผมจึงเห็นว่าการเกษตร เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ ดีนะครับสำหรับคนรุ่นใหม่นะครับ ขออย่างเดียวก็คือตั้งใจทำนะครับ แล้วก็ จะเกิดความยั่งยืนในอนาคตครับผม
อ่า วันนี้ก็ ขอบคุณอาจารย์มากครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านครับ
สวัสดีครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับช่องเสี่ยศักดิ์เกษตรรถขุดนะครับ
ครับ
วันนี้ก็จะนำเสนอไปเรื่อยๆนะครับ ก็ดูว่า สาม ปี สี่ ปี ห้า ปีข้างหน้า ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเราก็จะอัปเดตให้ดู
ครับ
ไปเรื่อยๆ จนถ้าใครสงสัยอะไรเรื่องวิธีปลูกหรือว่าปรุงดินยังไงก็ มีเบอร์โทรได้นะครับ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ ห้า แปด ห้า สอง แปด โทรสอบถามได้นะครับ ผมยินดีจะให้วิทยาทานทุกท่านนะครับ วันนี้สวัสดีครับผม